สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเมื่อกี้ขึ้นไลฟ์สดดีใจได้กล่องแต่พูดคุยเพลิดเพลินไม่ได้เปิดกล่องนะคะพี่น้องค่ะมาดูกันเนาะ กล่องนี้นะคะมาจากสวีเดนเนาะมาดูข้างในกันว่าจะเป็นอะไรนี่เขาเรียกว่ามิตรภาพ YouTube นะคะมิตรภาพที่เราได้มาเจอพูดคุยเนาะ เป็นอะไรที่มีคุณค่าทางใจมากๆนะคะกว่าจะได้ขนาดนี้บอกเลยว่าผู้ส่งตั้งใจมากนะคะทั้งลงทุนไป หาเนาะแล้วก็มาทำจนได้กล่องขนาดนี้นี่บอกเลยว่าเป็นเดือนๆนะคะ ไม่รักกันจริงไม่ได้เจอนะเนี่ยนะคะ มาดูกันนะคะ ซึ่งในหัวใจเป็นกล่องที่2ของปีนี้แล้ว ดูสิ <laughs> มาจากสวีเดนนะ เขาเปิดยังไงอะ ขอบคุณ YouTube จริงๆที่ทำให้เรามารู้จักกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเฉลยเนาะว่ามาจากไหนเอ้ายายจ๋าไม่มีความสามารถเปิดเขาเปิดกันยังไงล่ะพี่น้อง เขาเปิดกันยังไงล่ะคะเนี่ย ทีแรกนึกว่าสามีบอกว่าเธอสั่งของมาจากเมืองไทยเหรอพอมาดู
เห็นด้าน ล่าง ถ้าเห็นด้านล่างยังเปิดอยู่
ใช่ไหม เขาเปิดอย่างนี้แล้วไปเปิดตรงไหนอีกอะยาดาคะ ยาดามาช่วยเปิดแล้วนะคะ
ได้แล้ว
เอีย
ได้แล้ว
เอาเอีย เขาเปิดอย่างนี้ไหมอะรอก่อนลูก
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอ
ตรงนี้
ไหนอะ
ข้างใน
ข้างในมันต้องเปิดกล่องออกสิอันนี้เราเปิดข้างๆอะ ติดกาวอย่างแน่นหนาเลยนะคะกล่องโพสต์ของเขาแน่นอนเลย
พ่อเขาทำไม ทำกาวแน่นจัง
งวดที่แล้วโอเคได้ละได้ละลูกได้ละ โอ้โหผู้ช่วยของเรามาช่วยด้วยนะคะเจ้าตัวจิ๋วยาดาขาสวัสดีค่ะก่อนสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอซ์ไปไหนลูก
ข้างบนอยู่
น้องไอซ์หนียาดาขี้ดื้อขึ้นไปข้างบนละ
เราไม่ใช่ที่อื่นนะ
อ๋อ หวัดดีซะ
อ๋อเยอะมากเลย
อาละมาโอ้โหเยอะมากเลย
กลิ่นเต็มจมูกเลย
กลิ่นหอมมากมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ
เพราะกลิ่นเต็มใส่ในจมูกเลยอ่ะ
โอ้ยหอมหอมหอมเนาะ มาดูอะไรนี่พี่น้องจ้าเห็ดเหลืองเห็ดดำนะคะ
หอมกรอบกรอบ
หอมกรอบๆ
หอ
ฝีมือเจ้พาเพลินที่เราไปดูวิดีโอกันนะคะ
มกรอบกรอบ อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะคะ
หอมกรอบกรอบอร่อยอร่อยอร่อย
เห็ดดำกับเห็ดเหลืองนะคะ นี่เลย โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่องเจ้พาเพลินนะคะ ยังมีให้ดูเห็ดอยู่ตลอดเนาะ อันนี้อะไรเนาะ มีสี เปิดเลยนะคะ
ไก่เจ็ดดีเลยเหรอ
โอ้โห ถุงน่องแก้หนาว อุ้ยสีทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย นี่ เอไซส์ไหนอะรู้ได้ไงว่าเป็นไซส์เราเนี่ยมันเล็กไปเปล่าเจ้
มีสองสีเลย
โอเค
มี
สองสีนะคะ
สองสีสวย
สวยมากเลย สีสวยมาก สีสวยมากนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นอะไรมาร์กหน้า มาร์กหน้าของ ทับทิมเนาะ ว้าวนะคะ ของฝากจากสวีเดน อันนี้ขอเปิดเลยเนาะ สบู่น้ำผึ้งป่ะเนี่ย ว้าว โก โซฟนะคะ สบู่ทองคำ
ด้วยสีไม่เห็น
ดูด้วยสิไม่เห็นนี่ไงลูก โอ้ย ดูสิพี่น้องขา
โอ้ล้างมือดีกว่าล้างมือ
นะอันนี้บอกเลยว่าต้องขอบคุณ YouTube ที่ทำให้ยายจ๋า
โอ้ล้างมือดีกว่า
อันโหนยายเอาไว้ขัดหน้า ของแพงนั่นเนี่ยลูก YouTube นะคะ ที่ทำให้ยายจ๋าได้มารู้จักเจ้พาเพลิน แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะ โอ้ น้ำใจนะคะ คิดดูนะ กว่าจะได้แค่นี้ ถ้าเหนื่อยขนาดไหนนะ เพราะว่าเขาตากแห้งนะ เวลาเราไปแช่นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเจ้พาเพลินนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะ ของเจ้ที่มีน้ำใจนะคะ ไม่รักกันจริงไม่ได้กินนะเนี่ย เนาะ ขอบคุณเจ้จากใจนะคะ ขอให้เจ้ปังๆดังๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณน้ำใจนี้ที่มีให้ยายจ๋าตลอดมานะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็เอามาอวดนะ กล่องของขวัญ <laughs> ของฝากจากสวีเดน จากเจ้พาเพลินค่ะ แถมห่วงใยนะ กางเกงถุงน่องนี่น่าจะอุ่นมากเลยอะ โอ้ อย่างอุ่นเลยนะคะ สีสวยด้วยเนาะ บายบายค่ะ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ดูสิ อันนี้เก็บทั้ง3เดือนหรือเปล่านะคะ กว่าจะตากได้แต่ละถุง นี่ เห็ดดำ4ถุง 5ถุงนะคะ เห็ดเหลือง4ถุงใหญ่ๆเลย โอ้ย มาค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมากินลาบเห็ดกันนะคะ ของฝากจากสวีเดน น้ำใจกว่าจะได้เห็ดขนาดนี้ของฝากขนาดนี้นะคะ เป็นอะไรที่มีค่าในหัวใจ บอกเลยว่าการลงทุนลงแรงเนาะฝรั่งสวีเดนนะ เป็นภาพที่น่ารักและประทับใจมาก แล้วก็จากเจ้นะคะ เป็นอะไรที่ไม่คิดไม่ฝันว่ายายจ๋าจะได้รับ โอกาสนี้ได้รับความสุขได้รับสิ่งดีๆนะคะนี่ดูสิ เจ้นะเป็นโรคหัวเข่าไม่ค่อยดียายจ๋าพูดเสมอนะคะ ดูพอมาเห็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่ใช่เป็นของน้อยๆเลยนะคะ แล้วภาพที่ฝรั่งเขาก็มีความสุขที่ได้เก็บ เวลาเขาล้าง เวลาเขาตาก เวลาเขาเก็บแต่ละดอกเนี่ยปานีประนอบขนาดไหน ถ้าไม่รักกันจริงจะได้กินไหมเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะ เจ๊จ๋าแล้วก็ฝรั่งด้วยเนาะ เดี๋ยว ไปดูกันนะคะ บรรยากาศของเจ้แล้วก็ฝรั่งเก็บเห็ดมาฝากยายจ๋าจากสวีเดน เป็นภาพที่ดูแล้วยิ้มดูแล้วภูมิใจมากๆนะ ไม่ใช่ว่าได้ของแล้วดีใจนะ ดีใจตั้งแต่เห็นที่เขามีความสุขได้เก็บเห็ดนะคะ ในช่องของอีเจ้พาเพลินของเราเนาะโอ้ไปดูกันค่ะ ไปดูฝรั่งว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ จากช่องยายจ๋าเนาะ
Svart, vad står det?
สวัสดีครับ
Svart i kraft, ja.
มาเก็บเห็ดกันครับคานุเสยะมาเก็บเห็ด <laughs> ยากเกิน
Nej, det klarar jag.
<laughs> ยากเกิน ยากเกินกำลังทุกท่านจ้านั่นค่ะ มาค่ะ เริ่มเก็บเห็ดกันได้เลยจ้า ทุกท่านจ้า สวัสดี แม่เอาบองปโอนกรุบกรุบเคลียร์ด้วยจ้า สวัสดีจุงกะทุกท่านจ้าสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ สวัสดี FC ทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามานะคะ <laughs> เก็บเห็ดกันต่อจ้า เห็ด ป่านี้มีแต่เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดมันปูนั่นเองนะคะ
Når jag inte längre.
อ๋อแฮดยอคันโนเดน เขาบอกเขาหยิบไม่ถึง
Längre bort där också.
<laughs> ที่แบบมี FC ถามนะคะ ว่าเมืองไทยมีเห็ดมันปูไหมคะ เจ๊ก็ได้ตอบไปแล้วนะคะว่ามีนะคะ แต่ว่ามันเป็นบางจังหวัดหรือเปล่า เจ๊จำไม่ได้ว่าเพชรบูรณ์ไหมคะ เพชรบูรณ์น่าจะมีนะ เจ๊ว่าเนาะตรงไหนที่ว่ามีป่าอะไรอย่างงี้เนาะ ลองเข้าไปดู What's good
อืม ขอบคุณครับ
โอ้โหพูดไทยด้วยอ่ะ มิเกสวาม เห็ดสวยมากเลยเนาะสวยไหม
สวยดิ
นี่ค่ะ ของฝากให้ FC เบลเยียมนะคะ ดูนะคะ ให้ FC ดูนะคะ FC เบลเยียมนะคะ ขอฝากผ่านช่องยายจ๋าเบลเยียมนะจ๊ะ ให้ FC ทางนู้นได้ชมนะคะ ทุกท่านดูสิคะ ดูสวยมากค่ะ ดูจ้ะ โอ้อยากให้เบลเยียมเก็บได้ไวๆเนาะ นี่ค่ะ